อ่ะสวัสดีครับ นักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันต่อนะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการสำรวจเสียงในสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งคุณครูได้แจกใบงานให้นักเรียนไปนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยเตรียมใบงานแล้วก็หนังสือแบบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขึ้นมานะครับอ่ะนะครับ เรื่องของเสียงเนี่ยนะครับที่เราเรียนกันเนี่ยนะครับเนื้อหามันเนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของตัวกลางของเสียงนะครับ เสียงเนี่ยเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุวัตถุเกิดการสั่นสะเทือนนะครับพอวัตถุเกิดการสั่นสะเทือนเนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางนะครับ โดยตัวกลางเนี่ยจะมีสามชนิดก็คือตัวกลางที่เป็นของแข็ง ตัวกลางที่เป็นของเหลว แล้วก็ตัวกลางที่เป็นแก๊สนะครับ โดยเสียงเนี่ยจะสามารถเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางที่เป็นของแข็งได้ดีที่สุดนะครับรองลงมาก็คือของเหลว แล้วก็ต่ำสุดเลยเนี่ยก็คือแก๊สหรืออากาศนั่นเองนะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็พูดคุยกันก็ผ่านอากาศนะครับนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเสียงเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางที่เป็นของแข็งได้ดีที่สุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเสียงดังนะครับ แล้วก็เสียงค่อยนะครับ เสียงดังและเสียงค่อยก็คือเสียงดังและเสียงเบานั่นเองนะครับ เสียงดังและเสียงค่อยเนี่ยเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุหรือแหล่งกำเนิดเสียงนะครับ ที่มันสั่นสะเทือนมากมันก็จะดังมากนะครับ สั่นสะเทือนน้อยมันก็จะดังค่อยหรือดังเบานั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของเอ่อเสียงสูงกับเสียงต่ำนะครับ เสียงสูงกับเสียงต่ำนะครับ หรือเราเรียกกันว่าเสียงแหลมกับเสียงทุ้มนั่นเองนะครับ ถ้าวัตถุที่มันมีขนาดใหญ่นะครับ แล้วมันเกิดการสั่นเนี่ยนะครับ เสียงมันจะเป็นเสียงต่ำ เพราะมันสั่นช้านะครับ แต่ถ้าวัตถุมีขนาดเล็กหรือมีน้ำหนักเบานะครับ มันก็จะสั่นเร็วนะครับ พอสั่นเร็วนะครับ ระดับเสียงที่เราได้ยินเนี่ย มันก็จะเป็นเสียงที่มีลักษณะเป็นเสียงแหลมนะครับ เสียงแหลมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเสียงแหลมกับเสียงเสียงทุ้มนะครับนะหรือเสียงสูงกับเสียงต่ำนั่นเองนะครับอ่ะมาวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการสำรวจเสียงในสิ่งแวดล้อมนะครับ เสียงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับในสิ่งแวดล้อมเนี่ยหรือในรอบตัวเราเนี่ยนะครับ มันก็จะมีลักษณะของเสียงเนี่ยอยู่หลากหลายประเภทนะครับนะมีทั้งเสียงที่น่าฟังไม่น่าฟังนะครับ เสียงที่เกิดโดยธรรมชาติ หรือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับนะอ่ะมาดูนะครับกิจกรรมที่ ห้าจุดสี่ การสำรวจเสียงในสิ่งแวดล้อมนะครับในกิจกรรมของเราเนี่ยนะครับเขาบอกว่า วิธีทำให้นักเรียนสำรวจความดังของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงในสถานที่ต่างๆในชุมชนของนักเรียนนะครับคำว่าในชุมชนของนักเรียนก็คือ ในบริเวณรอบบ้านของนักเรียนนะครับ นะหรือรอบๆบ้านรอบๆชุมชนนะครับอาจจะเป็นวัดเป็นโรงเรียนเป็นตลาดนัดนะครับนะสถานที่ต่างๆนะครับ สอง บันทึกข้อมูลที่ได้จากการสำรวจ นะครับ อ้าว เขามีคำถามก่อนการทำกิจกรรมนะครับ ข้อหนึ่งนักเรียนคิดว่าบริเวณใดของชุมชนมีระดับเสียงที่เสียงดังที่สุด อันนี้นะครับ ให้ลองยกตัวอย่างมานะครับ อาจจะเป็น ตลาด ท้องถนน บริเวณที่มีการก่อสร้าง นะครับ โรงเรียนเด็กคุยกันเยอะ ฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะครับอาจจะมีเสียงเครื่องยนต์ นะครับอาจจะมีเสียงสัตว์ร้องนะครับ ก็ลองใส่มาดูอันไหนมันน่าจะดังที่สุด บางคนอาจบอกว่าบริเวณท้องถนน พอมีเด็กแว้นไปขี่รถแข่งกันทำให้เสียงดังนะครับเสียงจากรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็ได้นะครับ หรือบริเวณที่มีการก่อสร้างนะมีการ ตอกเสาเข็มมีการทุบมีการเคาะต่างๆนะครับบางคนบอกว่าอู่รถยนต์นะครับเคาะปะผุเสียงดังนะครับ หรือ บริเวณที่มีการจัดคอนเสิร์ต นะครับ มีการเปิดรถเครื่องเสียงเสียงดังนอนไม่หลับนะครับก็แล้วแต่นะครับ ข้อสอง ข้อสองก็ถามว่า นักเรียนคิดว่าบริเวณใดของชุมชนมีระดับเสียงที่เบาที่สุด นะครับ อันไหนเป็นเสียงที่เบาที่สุด บริเวณไหนก็ถามเป็นบริเวณนะตอบเป็นสถานที่ บางคนบอกว่า ป่าช้าหลังวัดครับ นะเสียงเบาเงียบวังเวง นะครับ แล้วแต่นะ บางคนบอกว่าห้องสมุดของโรงเรียนครับ เพราะเวลาทุกคนเข้าห้องสมุดจะต้องเงียบ นะครับอ่านหนังสือในใจนะครับเสียงเบาที่สุด นะบางคนบอกว่าในป่าครับ ริมทะเล หรือบอกว่า ในบ้านผมครับ ทุกคนห้ามพูดนะครับผู้ปกครองจะบ่นอ่าแล้วแต่เราเลยยกตัวอย่างมาอันไหนเสียงดังอันไหนเสียงเบาที่สุดนะครับลองยกตัวอย่างมา อ่ะอันนี้เป็นคำถามก่อนการทำกิจกรรมนะครับ ต่อมานะครับ เป็นบันทึกผลการทำกิจกรรมนะครับ เป็นตาราง หลังจากที่เราได้ไปสำรวจความดังของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงในสถานที่ต่างๆนะครับ ในบริเวณชุมชนของเรานะครับ อ้าว เขามีให้กี่ช่องเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะต้องไปสำรวจมาห้าสถานที่นะครับ ห้าสถานที่ที่เราต้องไปสำรวจ อ่ะ คุณครูยกตัวอย่างหนึ่งสถานที่แล้วกันนะครับ สถานที่ที่คุณครูไปสำรวจนะ คุณครูบอกว่า คุณครูบอกว่าสถานที่ก่อสร้าง แถวบ้านคุณครูมีสถานที่ก่อสร้างเยอะนะครับ เขาก่อสร้างบ้านสร้างโรงแรมรีสอร์ทกันนะครับ แหล่งกำเนิดเสียง เสียงที่เกิดในสถานที่ก่อสร้างมาจากไหนนะ คุณครูบอกว่ามาจากการตอกเสาเข็มนะครับ จะมีปั้นจั่นจะเห็นไหม เสียงมาจากการตอกเสาเข็มในสถานที่ก่อสร้าง ทำไมต้องตอกเสาเข็ม เพราะว่าจะต้องเพื่อให้ฐานรากมันแข็งแรงไม่ให้ทรุดนะครับ เขาต้องมีการตอกเสาเข็ม เพราะบางสถานที่เนี่ยดินมันเป็นไง ดินมันอ่อนนะครับ การก่อสร้างจะต้องมีการตอกเสาเข็มทำตอม่อนะครับ อ้าว ทีเนี้ยนะครับการตอกเสาเข็มเนี่ยลักษณะของเสียงที่ได้ยินก็คือ เสียงเป็นเสียงกระแทกนะครับ เพราะเขาจะมีตัวแตกตัวตอกนะครับ เป็นเสียงกระแทก แล้วก็เป็นเสียงดังด้วยนะครับ เสียงดัง อ่าแบบเนี้ยนะครับ ก็ให้นักเรียนบันทึกนะครับนะมาห้าสถานที่ บางคนอาจจะบอกว่าสถานที่ที่สองบริเวณอ่าสี่แยกไฟแดงนะสถานที่สำรวจเช่นบ้านใครอยู่ใกล้โรงเรียนเนาะสามแยกไฟแดงนาซาเขาเรียกสามแยกไฟแดงนาซาเนาะนะครับแหล่งกำเนิดเสียงมาจากไหนมาจากรถยนต์นี่นะครับมาจากรถยนต์ลักษณะของเสียงที่ได้ยินก็คือเสียงเสียงเบิ้ลเครื่องยนต์นะครับนะบางทีมอเตอร์ไซค์ขี่เนี่ยนะครับบิดแป๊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 ดนะนะครับเสียงก็จะเกิดดังขึ้นนะครับนะเสียงบิดลักษณะของเสียงก็จะเป็นเสียงดังนะครับเสียงแหลมแสบแก้วหูอย่างเงี้ยนะครับนักเรียนก็บันทึกเอานะครับบางคนอาจจะบอกว่าสถานที่สำรวจในสวนทุเรียน แหล่งกำเนิดเสียงมาจากอะไร เสียงนกร้องนะครับ ลักษณะของเสียงที่ได้ยินก็คือ เสียงเป็นไง เสียงน่าฟังนะครับ เสียงน่าฟังไพเราะนะครับ ก็ได้นะครับ นะเป็นเสียงที่น่าฟังไพเราะ เพราะเสียงที่เราได้ยินเนี่ย มันจะมีทั้งเสียงที่เป็นมลพิษทางเสียงนะครับ แล้วก็เป็นเสียงที่ไพเราะนะครับ เสียงที่เราอยากฟัง เสียงไก่ขันอย่างเงี้ยนะครับ นะ เสียงแมลง เสียงลมนะครับ ฟังแล้วรู้สึกเป็นไง เออ โล่งสบายนะครับ อารมณ์ดีนะครับ หรือบางคนอาจบอกว่าสำรวจที่วัด นะไปวัดมานะครับ แหล่งกำเนิดเสียงมาจากพระสวดมนต์นะครับ พระสวดมนต์ ออกไมค์นะครับลักษณะของเสียงได้ยินก็เป็นไง เสียงพูดนะครับนะเป็นเหมือนเสียงพูด เสียงร้องนะ พระก็ไม่ได้ร้องเนาะเขาสวดมนต์นะครับ เป็นเสียงสวดมนต์นะครับ นะ เนี่ยให้เอามาเป็นไงห้าอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ บอกสถานที่บอกแหล่งกำเนิดเสียง บอกลักษณะของเสียงที่เราได้ยินนะครับ นะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เราใช้อะไรในการสำรวจใช้หูของเราเนาะเราก็จะรู้ว่าเสียงอันไหนเป็นลักษณะใดนะครับ อ่ะทำมาให้ได้ห้าอันนะครับหลังจากนั้นให้ตอบคำถาม คำถามก็จะมีอยู่ทั้งหมดห้าข้อนะครับ ข้อหนึ่งถามว่าจากการสำรวจบริเวณใดของชุมชนมีระดับเสียงดังมากที่สุด นักเรียนไปเอาในตารางข้างบนมาตอบนะ ไปเอาในตารางมาตอบห้าอันเนี่ย อันไหนเสียงดังมากที่สุดนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าในตารางเสียงดังที่สุดอาจจะบอกว่า บริเวณสามแยกไฟแดงสี่แยกไฟแดง หรือสถานที่ก่อสร้าง นะครับ ก็ได้นะครับ ข้อสองอันไหนเสียงเบาที่สุดเสียงดังน้อยที่สุด บางคนอาจจะบอกว่าในสวนทุเรียน ในป่าช้า บริเวณชายทะเลเสียงเบาที่สุดนะครับ ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ข้อสาม เสียงบริเวณใดที่เป็นอันตรายและเป็นมลพิษ ต่อสิ่งแวดล้อม คือฟังแล้วได้รับ เวลาฟังนานๆแล้วเกิดเป็นรำคาญหรือเสียงดังที่มันจะเป็นอันตรายต่อหูของเรานะครับเขาเรียกว่ามลพิษทางเสียง หรือมลภาวะทางเสียงนะครับ เช่นเสียงที่ก่อให้เกิดความรำคาญ เช่นเสียงดังจาก รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ที่มันท่อดังๆ เสียงจากการก่อสร้างที่มันดังนะครับ หรือ เสียงระเบิด อย่างเงี้ยนะครับ อยู่บ้านใครมีไหมอยู่ใกล้สนามบิน เครื่องบินขึ้นเสียงดังอย่างเงี้ย แต่คงไม่มีนะแถวชุมชนเรานะครับ เนี่ยอันนี้จะเป็นเสียงที่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ นะ เวลาฟังอยู่นานๆแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยหูตึงนะครับ หูเสื่อมนะครับ ก็ลองยกตัวอย่างมานะครับ ข้อสี่ สรุปผลการทำกิจกรรมได้ว่าอย่างไรนะครับ สรุปผลการทำกิจกรรมก็คือสถานที่ต่างๆที่เราสำรวจเนี่ยก็จะมีลักษณะของแหล่งกำเนิดเสียงที่แตกต่างกันไปนะครับ บางบางที่ก็จะเป็นเสียงที่ก่อให้เกิดเป็นมลพิษทางเสียงนะครับ บางแห่งก็เป็นเสียงที่ มีความไพเราะน่าฟังนะครับเนี่ยนะครับ อันนี้เราก็สรุปมานะครับ ซึ่งแต่ที่เนี่ยมันจะมีปริมาณเสียงหรือความดังของเสียงที่แตกต่างกันนะครับ ข้อห้า เอ่อข้อสี่นะครับโทษทีอ่ะข้อห้า นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้จากการทำกิจกรรมไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรนะครับ ก็คือถ้าเรารู้ว่าสถานที่ใดที่มันอยู่ใกล้บ้านของเรานะครับ นะมันเป็นมลพิษทางเสียง เราก็จะต้องเป็นไง หาวิธีการป้องกันนะครับนะป้องกันเสียงดังที่มันเกิดขึ้นเพื่อที่จะลดนะครับ การเป็นอันตรายต่อหูของเรานะครับ ก็คือจะไม่เข้าไปอยู่ในที่ที่มัน มีเสียงดังจนเกินไปนะครับ อันนี้ก็เอาไปใช้ในการ เอาไปใช้ ให้เป็นประโยชน์นะครับ ใช้ในการป้องกันนะครับ มลพิษทางเสียงนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวนักเรียนก็ทำข้อหนึ่งถึงข้อห้าก็จะจบแค่นี้นะครับ แต่คุณครูอยากให้ไปสำรวจเนาะนะครับ นะลองสำรวจสักห้าสถานที่ว่าเสียงแต่ละที่เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ บางคนอาจจะไปที่บ่อกุ้งบ่อปลานะมีเสียงเครื่องตีน้ำก็ได้นะครับ เสียงพ่นยาในสวน เสียงนกเสียงอะไรได้หมดเลยนะครับ บริเวณท้องถนน บ้านงานจัดงาน มีเสียงคอนเสิร์ตเปิดเพลงเสียงดัง ข้างบ้านเปิดเพลงเสียงดังตลอดเลยก็ได้นะครับ อ่ะนะครับ ทีนี้เนี่ยในหนังสือเขาจะมีสรุปให้เราในหน้าหนึ่งร้อยสิบนะครับ ในหน้าหนึ่งร้อยสิบเนี่ย นะครับ เขาบอกว่าเสียงคือสิ่งที่ รับรู้ได้ด้วยหู หรือหมายถึงการเปลี่ยนแปลงของความ ดันอากาศนะครับ ที่ทำให้ตัวกลางหรืออากาศเนี่ยสั่นสะเทือนนะครับ ซึ่งความสั่นสะเทือนนี้เนี่ยเมื่อกระทบกับเยื่อแก้วหูของมนุษย์นะครับ เรามีหูเนี่ยข้างในก็จะมีเยื่อแก้วหู จะสามารถทำให้ เกิดสัญญาณในระบบการได้ยินนะครับ ซึ่งของคนเราเนี่ยอยู่ในช่วงความถี่เนี่ยยี่สิบถึงสองหมื่นเฮิรตซ์นะครับ เสียงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ การได้ยินเสียงเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตนะครับ ทั้งเสียงจากธรรมชาติ เช่น เสียงนกร้อง เสียงลม เสียงฟ้าผ่า หรือเสียงจากกิจกรรมของมนุษย์ เช่น เสียงพูด เสียงเพลง เสียงเครื่องยนต์ เสียงที่ดังมากๆ จะเป็นอันตรายต่อหูนะครับ และเสียงที่ก่อให้เกิดความรำคาญ เขาเรียกว่ามลพิษทางเสียงนะนะครับ ได้แก่เสียงที่ดังเกินไปจนทำให้เกิดอันตรายต่อระบบการได้ยินของเรา หรือเป็นเสียงที่เราไม่ต้องการฟังนะครับ รู้สึกหงุดหงิด รำคาญทำลายสมาธิในการทำงานนะครับหรือไม่ว่าเวลานอนนะครับ ไม่ว่าเสียงนั้นจะดังหรือไม่ก็ตามนะครับมลพิษทางเสียงมีต้นเหตุมาจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ ส่วนเสียงที่เกิดจากธรรมชาติเช่นเสียงสัตว์เสียงแมลงเสียงฟ้าร้อง ไม่ถือเป็นมลพิษทางเสียงนะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการวัดระดับเสียงนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดความดังของเสียงนะครับ ซึ่งหน่วยวัดระดับเสียงที่ใช้ทั่วไปคือเดซิเบลนะครับเป็นหน่วยแสดงระดับเสียงที่หูมนุษย์ได้ยินโดยวัดจากการเปลี่ยนแปลงความดังที่เกิดขึ้นเครื่องจะเป็นแบบนี้เคยเห็นไหมเวลาตำรวจเขา จับรถท่อดังอะนะครับเขาให้ไปตั้งวัดนะครับเนี่ยคือเครื่องวัดเสียงแต่เดี๋ยวนี้นะครับ อ่ะคุณครูจะบอกนะใครมีโทรศัพท์สามารถโหลดแอปวัดระดับเสียงนะครับเข้าโทรศัพท์แล้วไปเปิดลองเวลาตอนไปสำรวจสถานที่ต่างๆแล้วลอง ถ้าเรามีแอปวัดระดับเสียงลองเอาไปกดดูนะครับ ว่าเสียงมันดังประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็คือมลพิษทางเสียงเนี่ยเขาบอกว่าเสียงเนี่ยจะต้องไม่เกิน เก้าสิบเดซิเบลนะครับ นะถ้าเกินนั้นถ้าเราไปวัดแล้วเกินนั้นแสดงว่าเป็นอันตรายต่อหูแล้วนะครับ นะจะต้องไม่เกินเก้าสิบเดซิเบลนะครับ อ้าวลองไปสำรวจดูนะวันนี้คุณครูฝากงานไว้เท่านี้ครับนะครับ อ้าวสวัสดีครับ